น้อยน้อยสอนวิธี wall jump กำแพงต่ำหน่อยดิหรือว่า wall jump กับสิ่งของต่ำๆอะไรเงี้ยเพราะว่าเราทำแล้วมันเป็นแบบเนี้ยดูนะน้อย เนี่ยมันได้แค่เนี้ยมันติดอ่ะ น้อยสอนหน่อยนะ ได้เลยครับ เดี๋ยวผมสอนให้ อย่างแรกเลยนะ ตัว wall jump เนี่ยมันจะมีแบบ basic ที่สอนกันได้ตาม YouTube หรือว่าเห็นกันใน YouTube เลย ก็คือการกระโดดเข้าไป แล้วก็กระเด้งกลับออกมาแบบนี้ อ่าอันนี้เป็น basic พื้นฐานของ wall jump นะ ซึ่งถ้าเกิดใครยังไม่เข้าใจในเรื่องของ wall jump เดี๋ยวผมจะอธิบายในวิดีโอนี้สั้นๆแล้วกัน wall jump wall jump เนี่ยวิธีทำขั้นแรกก็คือเราสไลด์ อย่างนี้ครับ เราสไลด์ไปก่อน อย่างนี้แล้วก็กดกระโดด สไลด์แล้วกดกระโดดอย่างนี้ หลังจากนั้นเนี่ยพอเราเอาหน้าของเราเนี่ยไปแตะกับกำแพง มันจะมีอาการหนืดครับแบบนี้ แต่เราต้องปล่อยทุกปุ่มออกนะ สังเกตที่ตัวคีย์บอร์ดดีๆครับ ผมจะไม่กดปุ่ม W หรือว่ากดปุ่ม Space Bar ค้างเอาไว้ แบบนี้ เห็นไหมมันจะหนืดๆ แล้วพอจังหวะที่หนืดเนี่ย ให้เรากด Space Bar อีกครั้ง ว่าปุ่มกระโดดนั่นเอง ดูใหม่อีกครั้งครับ จุ๊บจุ๊บ จังหวะแบบจังหวะปิดครับ สไลด์กระโดด แตะกำแพงแล้วกดกระโดด นี่คือ wall jump ครับ เป็นจังหวะเปิดสไลด์กระโดดชุบ ได้เลย ประมาณนี้ครับ นี่คือ wall jump แบบคร่าวๆนะ แต่จริงผมเคยทำคลิปสอนไปแล้ว ยังไงก็คือสามารถดูได้ที่ใต้ description เลยสำหรับละเอียดละเอียดลึกๆเลยนะสำหรับ wall jump ทีนี้มาถึงปัญหากันบ้างว่า เฮ้ยทำไมเราถึง wall jump กับกำแพงต่ำๆไม่ได้ ดูสิครับทำไมถึงทำไม่ได้ล่ะ นั่นก็เพราะว่ามันถึงระยะทำการในเรื่องของการปีนแล้วกำแพงมันต่ำไปครับ พอเรากระโดดแตะกำแพงเนี่ยมันกลายเป็นว่ามันกระโดดไปแล้ว แบบนี้ ตรงไหม นั่นหมายความว่าถ้าเป็นทฤษฎีเนี่ยที่ผมเข้าใจก็คือเราต้องลดระยะการเข้าไปหามันครับยกตัวอย่างเช่นแบบนี้ สังเกตดูไหมครับกำแพงก็เป็นกำแพงเดิม แต่ทำไมผมถึง wall jump ได้ นั่นก็เพราะว่าผมทำให้ตัวของตัวเองเนี่ยต่ำตอนไปถึงกำแพงแล้ว โดยการใช้ tap-strafe ครับ อ่ะ อันนี้ไม่ใช่ <laughs> นี่นี่นี่อย่างนี้ครับ ใช่แล้วผมใช้ tap-strafe ในการเข้าช่วยครับ จริงๆแล้วเนี่ยพื้นฐานหลักของ wall jump แล้วก็คือ wall jump เนี่ยมันจะสะท้อนของเราออกมากลับมาเป็นเหมือนกระจกครับ ยกตัวอย่างเช่น เราเด้งกลับเข้าไปเราเด้งไปตรงหน้า ก็กลับมาตรงหน้า แต่ถ้าเกิดเราเด้งไปเฉียงๆมันก็มาเฉียงๆครับ แบบนี้ แต่ทีนี้เราสามารถที่จะเลือกทิศทางได้ โดยการ tap-strafe เข้าไปนี่ครับ เราไม่จำเป็นที่ต้องเข้าฉากเพื่อออกฉาก เราเข้าไปแบบโค้งๆแล้วออกมาได้เลย โดยการ tap-strafe และที่สำคัญก็คือ tap-strafe เนี่ยสามารถที่จะใช้แก้ปัญหาในเรื่องของ wall ต่ำได้ด้วย ส่วนวิธีการทำ tap-strafe เนี่ยจริงๆแล้วหลักการมันง่ายนิดเดียวครับ อันดับแรกเนี่ยไปที่ตัวของ control ก่อนนะครับ ก็คือเมาส์กับคีย์บอร์ดนี่แหละ แล้วเรามาดูตรงนี้ครับ <coughs> นี่ ปุ่มเคลื่อนที่ของเราครับ ตรงนี้จะสังเกตเห็นได้ว่าตัวผมเนี่ยใช้เป็นตัว scroll เมาส์ลงนะ จริงๆอันนี้เนี่ยจะเป็น scroll เมาส์ขึ้นหรือ scroll เมาส์ลงก็ได้ขึ้นอยู่กับความถนัดของทุกคน เพราะผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยบางทีอาจจะใช้ scroll เมาส์ลงในการใช้เป็นการกระโดด แต่ผมเนี่ยติด scroll เมาส์ขึ้นไงเป็นการกระโดดก็เลย forward เป็นลงแทน เรามาพูดถึงประโยชน์ของ tap strafe กันก่อนแล้วกันนะครับ tap strafe เนี่ยมันเอาไว้รักษาโมเมนตัมตอนเคลื่อนที่กลางอากาศครับ ที่เราหันหน้าแบบเร็วๆเนี่ยสังเกตดูนะ ผมสามารถที่จะหันหน้าแบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา แล้วกลับมาวิ่งต่อได้ แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้ tap strafe ล่ะ ก็คือผมจะลองวิ่งแล้วก็หันหน้ากลับดูนะ เนี่ยครับ มันวิ่งไม่ไป สังเกตอีกรอบหนึ่ง เนี่ยครับ มันวิ่งไม่ไป แต่ถ้าเกิดเรากด tap strafe ติด เราก็จะวิ่งได้ไปแบบนี้ครับ <coughs> ใช่แล้ว วิธีการง่ายๆเลยครับสำหรับการทำ tap strafe นะ ซึ่งจริงๆผมก็มีสอนอยู่แล้ว รายละเอียดเนี่ยคืออยู่ข้างล่าง แต่ว่าคลิปวิดีโอนี้ผมจะสอนแบบง่ายๆ แล้วก็สั้นๆครับ กระชับกระชับเลย อันแรกของการทำ tap strafe ครับ สมมุติว่าเราจะหันหน้าไปทางขวานะแบบนี้ เราจะหันไปทางขวา ในขณะที่เรากระโดดเพื่อเปลี่ยนทิศทางเนี่ย ให้เราทำการปล่อย W ออกก็คือปุ่มเดินหน้าของเราเนี่ย แล้วใช้ปุ่มที่เราตั้งค่าเป็น scroll mouse แทนในการเคลื่อนที่กลางอากาศตรงนั้น หลักๆก็ประมาณนี้ครับ ถ้าเราจะไปทางขวา ในขณะที่เรากระโดดแล้วเนี่ย แล้วหันหน้า ก็คือใช้เมาส์เนี่ยหันไปทางขวาครับ เรากดตัว D เพิ่มเข้ามาด้วย เพื่อให้ทิศทางหรือว่าการเคลื่อนที่ของเราเนี่ยมันง่ายแล้วก็ smooth ยิ่งขึ้นครับ แล้วจากนั้นก็ปล่อย W ออกตัวนี้ แต่เปลี่ยนมาเป็นการสแปมปุ่ม scroll mouse แทนครับ ประมาณนี้ฮึบ ได้ แล้วเกิดเราจะไปทางซ้ายล่ะ ง่ายเหมือนกันครับ เราแค่กระโดด แล้วก็ทำแบบนี้ ถ้าเป็นตัวอักษรคำพูดใช่ไหมครับ ก็คือกระโดดเสร็จปุ๊บ กด A ครับ เพื่อไปทางซ้าย หันเมาส์มาทางซ้ายครับ เพื่อให้ movement มัน smooth ยิ่งขึ้น ปล่อยปุ่ม W ออก แล้วก็สแปมตัวของ scroll mouse แทนที่เราตั้ง forward เอาไว้ สังเกตดูอีกรอบครับ แบบนี้ เห็นไหม และถ้าเกิดเราฝึกชำนาญจนคล่องแล้วเนี่ย อันนี้แถมให้ครับ เราสามารถจะหมุน หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาได้เลย แบบนี้ แต่ว่าต้องอาศัยในเรื่องของการขยับเมาส์พร้อมกับกดปุ่มทิศทาง A หรือ D เนี่ย ต้องไปทิศทางเดียวกัน แล้วก็จังหวะเนี่ยมันต้องพอดีกันครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าเรากดน้อยกว่าหรือว่ามากกว่าเนี่ย มันจะทำให้ movement มันไม่ smooth ได้ หรือว่าบางทีเนี่ย เป็นปัญหาของใครหลายคนที่ว่าเราไม่สามารถจะหันแบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาได้ อันนี้เนี่ยคือต้องอาศัยความชำนาญนิดนึง คือการลากเมาส์ให้มัน smooth กับตัวเคลื่อนที่ครับ เราอาจจะหาปุ่มของเราทิศทางทิศทางที่เรามั่นใจที่สุดตอนวนเนี่ย ของผมเนี่ยถนัดขวา ผมก็จะวนขวาแบบนี้ครับ ได้ แล้วถ้าเกิดใครถนัดซ้ายก็สามารถจะวนซ้ายแบบนี้ได้ เช่นกันครับ แล้วแต่คุณผู้ชมเลยว่าคุณผู้ชมเนี่ยเลือกแบบไหนนะ โอเค พอทุกคนเข้าใจในเรื่องของ wall jump และในเรื่องของ tap strafe เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราจะมาลองทำ wall jump แบบกำแพงต่ำกันครับ การทำ wall jump แบบกำแพงต่ำเนี่ย เราไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าหามันไปในมุมฉาก เพราะว่าเราอย่าลืมว่าเรามีความรู้ของ tap strafe มาอยู่แล้ว เราสามารถที่จะเข้าไปในตรงหน้าไหนของมันก็ได้ ยกตัวอย่างเช่น ผมจะเข้าไปตรงๆเลย นี่ครับ จึ๊บ ในจังหวะที่ผมกระโดดเนี่ย ผมก็แค่บิดตัวเองโดยใช้ tap strafe ครับ แบบนี้ ชึบ บิดตัวเองหลบนิดนึง เพื่อที่ว่าระยะปีนเนี่ยมันจะได้ไม่ถึงเออแล้วหลังจากนั้นเราก็แค่ต่อด้วยการ wall jump สังเกตอีกครั้งช้าๆครับ ก็คือเรากระโดดเสร็จปุ๊บเราอยู่กลางอากาศ แล้วกลางอากาศเนี่ยคือการที่เราเติมตัวของ tap-strafe เข้าไป สังเกตดูนะครับฮึบแบบนี้ครับ แต่ว่าผมไม่ได้กดกระโดดนะ ก็คือเราจะเติม ตัวของปุ่ม movement เข้าไป นะครับ เราจะเติมตัวของ tap-strafe เข้าไป นี่ ใช่แล้ว หลังจากนั้นพอเติมเสร็จปุ๊บ ก็ตามสูตรของ wall jump ครับ เมื่อหน้ามันเกาะกำแพงแล้ว ก็ปล่อยทุกปุ่มออก จากนั้นก็กดปุ่ม space bar ของตัวเอง นี่ครับ ง่ายๆเลย และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ติดปัญหาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ wall jump กำแพงต่ำทำไม่ได้ ยังไงลองคอมเมนต์มาถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับ หรือแม้แต่ใครที่อยากจะรู้เทคนิคต่างๆ ที่ว่าเฮ้ยเราเห็นมาแล้วแต่เราทำไม่เป็น สามารถจะพิมพ์คอมเมนต์สอบถามผมเอาไว้ได้ และถ้าเกิดเป็นไปได้ผมจะนำคำถามนั้นมาเป็นคลิปวิดีโอสอนแบบนี้นะครับ มันเห็นผมปะวะแชทถามจริง อะไรวะ จะเก็บหลังจะเก็บเกาะ โอ้โห
เฟซพี่เลยอะ ด้าไม่รับเฟซพี่อะ
<laughs> ตั้งใจจะแง้มแต่ว่าบางทีมัน มันไม่ใช่อ่ะ โอ้ จังหวะปาเนตทำได้สวยนะ แต่ว่า มัน
ไม่ได้เพราะมันเอาแก๊สอะ
โดนนัดหนึ่งครับ โดนนัดหนึ่ง
เรื่องนะเขาจะเอาเน็ตไปฝาก
อ๋อมันโดนคอร์สหรือเปล่า อ๋อโดดมา ไม่ข้ามไม่ข้าม เข้าหัวนัดหนึ่งจะล่วงขานัดหนึ่งสวยครับ
<sighs> สวย อ๋อสามหัว นั่นไง อุ้ย นี่ไงเอาไปก่อนหนึ่งหมัด มีคนอยู่ข้างบนหัว มันไปไหนละ แต่คนเดียวที่ท่าน
หลังกล่อง
เราเจ็บแล้ว